พี่เมียนติพี่เมียนติส่งมา ไม่ต้องส่งพี่เล่นเอง โอเค จัดไปนิวสวยครับแค่นั้นอ่ะ อันนี้เป็นการส่งบอลแบบพิเศษนะครับคือเลี้ยงไปนะแล้วปาบอลอัดมือเพื่อนฝ่ายตรงข้ามนะครับให้นิว พลิกเกมเลยจบปะนี่ถ้าไม่ได้เท็ตสึยะบอกเลยเกมนี้แพ้ <laughs> ต้นบอกผมก็เล่นเซนโดนะตานั้นนะถ้าต้นไม่เปลี่ยนเป็นเซนโดอ่ะพี่ว่าต้นเข้ารอบแล้วอะ เออ ใครยกนิ้วให้จริงนะยกนิ้วไม่ใช่นิ้วโป้งนะครับนิ้วกลางนะต้นบอก โอ้โหเปลี่ยนเล่น เอส จี หล่อเท่อยู่แล้วนะชนะยับยับเลยนะเขากำลังเสียขวัญนะเปลี่ยนไปเป็นเซนโดเฉยเลยไม่รู้สูตรไหน แบตจะหมดลืมชาร์จ ซีนิ่งน่าจะเล่นกับผมยาวๆซีนิ่งติด Roblox อยู่นะตอนนี้บอกซีนิ่ง stream ด้วยนะ ซีนิ่ง stream ได้แล้วนะครับใครยังไม่กดติดตามช่องซีนิ่งนะให้ซีนิ่ง stream แล้วเอามาทิ้งลิงก์ไว้ช่องพี่ได้เลย จัดไปแตกหนึ่ง สกู๊ปรู้งานเห็นพี่ม้วนสกู๊ปก็รู้แล้วว่าพี่จะทำอะไรอ่ะ ไม่เป็นไร ยิงได้ทั้งวันอ่ะ นิวจัดยิงรัวไปคนจริงต้องยิงแสกเออ จัดไปอย่า rebound ให้
面白い。
จินโหดเกินปิดยังไงเข้าอ้าวใช่ถ้าเขาเล่นจินอีกเกมนะบอกเลยว่าเสียขวัญนะครับไม่ไม่เล่นนะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเซนโด โทน่าจริงโทนี้เมียกับลูกบทอ๋อ โอเคเขาเขาแกล้งโยนตกรอบใช่ไหม เป็นแบบ
一本じっくり。
ข้อข้ออ้างดีๆนะ แกล้งโยนตกรอบนะครับเมื่อกี้กลัวแบบว่าเข้ารอบแล้วไม่มีเวลาให้ลูกกับเมียนะครับเป็นคนรักครอบครัวนะครับต้นนะไอ้ที่บอกจะซับสาวๆอะไรนั่นคือไม่ใช่นะครับ แมวพิมพ์นะเมื่อกี้แมวที่บ้านต้นพิมพ์นะครับต้นไม่ได้พิมพ์เองนะใช่ไหมต้น ต้นรักครอบครัวใช่ไหม
くそ。
สวยครับ ใส่ชื่อตอนไหนยังไม่รู้เลย แอบใส่ชื่อให้นะ อุตส่าห์คัดทีมให้แล้วนะต้น มาดังสักทีมาเออ <laughs> สาม สามคนรอตกไม่ได้อ่ะ สามคนเลยนะอันนั้นอ่ะไม่ได้อ่ะอ้าวสวยดีครับ โอ้โหหลอกขาดว่ะหลอกข้างเดียวเองขาดเลยสกรีนให้อยู่ข้างหลังสกรีนเขาล้มอยู่ไม่เฟดยิงเลี้ยงเข้าไปเลยอัพ ขาดมากช็อตนี้ ช็อตนี้ขาดมากอ่ะเออ โดนดิครับ เอายิงเฉยเต็มมือเลยครับอย่างนี้
恐ろしいやつ。
เออร้อยหมดเวลาไปขี้เกียจเก็บบอลนะเหนื่อย แมวสามพันไอคิว
どけ、パスくれ。
เอ้ยแปลกๆเกือบละ
ก็มาดิครับ
まさか。
เอ้ยเมื่อกี้ไม่นับลูกเมื่อกี้ไม่นับพี่กดท่าผิด พี่จะม้วน
ไม่นับเหรอ
ไม่นับไม่นับ เทิร์นเทิร์น
恐ろしいやつ。
เออ
俺が海南のリバウンダーだ。
เหมือนเล่นเทสยะขัดขัดไงไม่รู้อ่ะ
参ったな。
<laughs> เอ้า
แปลก
แล้วเขายืนดักสองคนไปแดดอยู่กับที่ โอ้โห เนี่ย ถึงพี่ถึงไม่ให้นิวเล่นเซนโดไง ใครคนกดให้นิวเล่นเซนโดวะ ขอเสียงหน่อยดิ ขอไม่อีกที เออ มันต้องอย่างนี้ส่งให้กอแล้วกอแล้วยืนยก เออ ไม่ต้องส่งให้พี่เลย <laughs> ตัวพี่เดี๋ยวรอเก็บบอลเดี๋ยว
ๆเย็น ผมโลกก็แหละตอนนั้น
โอ้เซนโดโลกว่ะจังหวะนี้กดดันนะ แล้วลิงเขาเชิงหนาจังวะ
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
どけ、パスくれ。
แป๊บหนึ่งนะคอมเมนต์ใจเย็นๆนะ ตอนนี้เกมกำลังตึงนะครับ พอดีเซนโดเรามืออาชีพมากๆนะ
全国ナンバーワンだ。
แล้วจังหวะนี้สกู๊ปบอกยังไง เอาเซนโดเอาไปครับผม อันติไปเลยแล้วกันนิวบอกหมดเรื่องหมดแล้ว
勝負はこうでなくちゃいかん。面白い。
ไม่เลี้ยงแล้ว
จะได้คนด่า
ไม่นับอย่างนี้ก็ได้ได้ดิ ทำไมเราชนะเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วหลมเออ สวยครับ สวยครับนิว ตบได้ก็ยังดี เอายังไง สวยครับ โล่งๆเน้นๆ ต้องอย่างนั้นหล่อเท่ เนี่ยเป็นไง
面白い。
แค่นั้นเล่นง่ายๆแค่นี้นิวโชว์ไปดิ
แต่ไป
เออ
เอาจริงละ
เอาจริงแล้วนะเมื่อกี้ไม่นับเหมือนกันนะนิวบอก
แต่ว่าจะ
เต็มมือไหม
แปลก
เอาตำแหน่งไม่ถูกต้อง
どうだ、また決めたぜ。
อันนี้รูนบล็อกนะ รูนบล็อกแล้วก็ติดเส้นทางชูตนะครับ เทสยะบอกตำแหน่งไม่ถูกต้อง มือสั้นไป
一本じっくり。
เป็นนักล็อบบี้แล้วมันรับบอลไกลไม่ค่อยได้นะครับ
一本じっくり。
แสกหน้าไป คนจริง อ้าว ได้บอลมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ
一本じっくり。
เออ คนจริงมันต้องแสกหน้าจัดไปนำสองแต้มนะครับ
はっ、来い。
แว่น เอส จี จะมาใหม่มาแน่นอนครับผม เขาเอาตัวละครเข้ามาแล้วนะครับ รอกิจกรรมอย่างเดียว เออ
恐ろしいやつ。
แล้วเมื่อไหร่เราจะเก็บบอลสู้สกุได้วะ
カモンカモン。
ๆแปลก
ผมไม่เคยขอให้นิวเล่นเซนโด พี่รู้ว่าแหละใคร ถ้าพิมพ์แบบนี้พี่รู้เลยใครนะ ธนพัฒน์แน่นอนนะอย่างเงี้ย ร้อนตัวออกตัวแรงขนาดเนี้ย ไม่ใช่ผมแล้วด้วย ใช่เลยถ้างั้นนะ โอ้โห
どうだ、また決めたぜ。
โดดช้าเกินไป
พี่ไปรอเก็บบอลแล้วเมื่อกี้ อ้าวแล้วปาบอลอัดกอแล้วเฉย อ้าว
โอ้
จำจำเพื่อนไม่ได้ส่งเร็วตัก
แปลกละ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
เหมือนเราเล่นเทสยาไม่คล่องเลยนะ ไม่เล่นนานนะครับ
全国ナンバーワンだ。
สู้เขานิว เออ เป็นไง ง่ายๆแค่เนี้ย
ไม่ได้หรอ
rebound สู้เรียวตะไม่ได้ ไอ้นี่เทสยามันเอา rune มาป่าวะ <laughs> พี่ใส่ rune ให้มันผิดเหรอ ใส่ rune สามแต้มมาเหรอ งงมากเลยวะ เอาโหโคตรโคตรขาดอะช็อตเนี้ยอะจบปะ
面白い。
ดีนะไม่ใช่เป็นธนพัฒน์นะครับนี่ดูนิวโชว์ โชว์เซนโดช็อตนี้เอาไปสิบคะแนนเต็ม ช็อตอื่นไม่นับนะเรานับช็อตเดียวนะครับ นี่ไงตัดบอลโชว์ไปดิง่ายๆแค่นั้น เดี๋ยวตะนายตัดบอลคนเดียวได้ไหมไม่ได้นะครับเทพยะช่วย
何やってんだ。
ช่วยกันตัดบอล โอ้โห ulti อีกแล้ว
勝負はこうでなくちゃいかん。面白い。
เขาเล่นเก่งจะตาย ตามอ๋อพี่ตามความเร็วของนิวไม่ทันอ๋อโอเคนะครับพี่ขอโทษนะ พี่ปิดลิงยิงนอกอย่างเดียวนะข้างในดูมันเองนะ
อันติซากุชวน
まさか。
อ่ะแล้วล้ม <laughs> บอลตกใส่หัวเทพยะไม่เก็บบอล
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ล้มอยู่ พี่เมียนติพี่เมียนติส่งมา ไม่ต้องส่งพี่เล่นเอง โอเค จัดไปนิวสวยครับแค่นั้นอ่ะ อันนี้เป็นการส่งบอลแบบพิเศษนะครับคือเลี้ยงไปนะแล้วปาบอลอัดมือเพื่อนฝ่ายตรงข้ามนะครับให้นิว พลิกเกมเลยจบปะนี่ถ้าไม่ได้เทสยาบอกเลยเกมนี้แพ้ นิวขำเลย เกือบไปแล้วไงเกือบไปแล้วไงเทสยาฮัลโหลเทสยาเล่นอะไรวะเนี่ยโคตรมั่วเลยอ่ะเออ เล่นเทสยาเป็นไหมเนี่ย ตกนรกแน่ๆตกนรกแน่ๆ ธนพัฒน์ใช่ไหม นิวเซนเตอร์พอเหอะธนพัฒน์คือ ให้เขาเล่นเซนโดแล้วนะเขาชนะมาจะให้เขาไปเล่นเซนเตอร์อีกอะไรกันครับเนี่ย อ่ามันเป็นสูตรนะครับต้องคำนวณล่วงหน้านะถ้าถ้าใครจะปาบอลอัดมือฝ่ายตรงข้ามนะครับมันต้องคำนวณล่วงหน้านะบางทีเอาไม้โปรมาวางทาบโทรศัพท์เลยนะ เออมันต้องคิดเยอะหน่อยนะ ปาบอลอัดมือฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแต่อย่าไปปาบอลอัดมือจุนนะมันเอาบอลไปเลยนะมันไม่เด้งนะ จุนมันเป็นโกเก่านะครับมือเหนียวมาก